มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ชาววันเสาร์คุณได้ไพ่ Chariot ค่ะ อัศวินผู้ไม่ยอมแพ้ อัศวินนักรบนะคะ สัญลักษณ์หน้าไพ่บอก ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นวันนี้ก็ขวางคุณไม่ได้ค่ะ คุณเตรียมพร้อมที่จะเอาชนะทุกอุปสรรค ชัยชนะจึงเป็นของคุณในวันนี้นะคะ คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ เหนื่อยอ่อนเพลียก็ต้องหยุดพักนะคะ ธุรกิจการงานที่ให้ผลดีวันนี้ เป็นธุรกิจการงานนำเข้าส่งออก การติดต่อเจรจา หรือว่างานเกี่ยวกับต่างชาติ งานข้าราชการ งานขนส่งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ เกี่ยวกับยานพาหนะทุกอย่าง รวมทั้งอะไหล่ร้านซ่อมต่างๆ จะให้ผลดีมากๆเลยค่ะ การเดินทางประสบความสำเร็จนะคะ งานไกด์งานทัวร์ก็เด่นดังดี ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเช้าวันเสาร์ คุณได้ไพ่ Tower ตึกถล่ม วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณ จากจิตใต้สำนึก คุณจะเปลี่ยนแบบปุบปับ เรียกว่าจิตใต้สำนึกคุณบอกว่า คุณต้องดีกว่านี้ คุณจะเปลี่ยนเพื่อให้ดีกว่าเดิม มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน เรียกว่าเปลี่ยนจากข้างใน ต้องการให้ดีกว่าเดิม ชีวิตของคุณสิ่งที่คุณทำ แล้วก็วันนี้ชาววันเสาร์อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิด คือคุณจะทิ้งสิ่งเก่าๆเดิมๆเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ สู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างนี้นะคะ บางคนก็ทุบบ้านเก่าสร้างบ้านใหม่ บางคนก็ออกจากงานเก่าได้งานใหม่ที่ดีกว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ด้านสุขภาพก็ได้รับการแก้ไข บางคนก็ไปทำศัลยกรรม แล้วก็สวยหล่อขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้นะคะ เรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ต้องระวังในวันนี้ระวังความคิด ระวังคำพูด ระวังการกระทำ การเดินทางไปไหนมาไหนก็ขับรถให้ระวังอุบัติเหตุจากเล็กไปหาใหญ่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนในวันนี้ของชาววันเสาร์ เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ชาววันเสาร์คุณได้ไพ่เจ็ดดาบ ปัญหาอุปสรรคยังต้องระวัง ยังมีสิ่งที่คุณต้องเฝ้าระวัง ถ้าคุณเกี่ยวกับความรัก ความรักที่ปกปิดซ่อนเร้น ถ้ามันผิด ก็ขอให้หยุด อย่างนี้นะคะ อย่าไป ทำอะไรที่ผิด ทำนองคลองธรรมเกี่ยวกับความรัก มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้น เพราะไปแอบ ทำอะไรผิดๆมาอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้คุณระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะหมายถึง ต้องได้ซ่อมแซมยวดยานพาหนะข้าวของเครื่องใช้ในวันนี้ ด้านเอกสารสัญญาก็ต้องระมัดระวัง เป็นวันที่ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ อย่างนี้นะคะ ชาววันเสาร์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน คุณได้ไพ่ราชาถ้วย บุคคลอันเป็นที่รัก แม่ในบ้าน คุณเป็นพ่อแม่ที่ดี น่ารัก เป็นที่รักของลูกของภรรยา ที่ทำงานคุณก็ได้ตำแหน่งหัวหน้าผู้ใจดี ลูกน้องรัก บริวารรักอย่างนี้นะคะ คุณจะเป็นที่รักในชุมชนที่คุณอยู่ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เอาความรักนำทางในสิ่งที่คุณทำ เรียกว่าไม่ว่าตำแหน่งไหนที่คุณได้รับมา คุณจะทำหน้าที่ของคุณ ด้วยดีค่ะ ไพ่ใบนี้ เรียกว่า คุณเป็นคนที่ใครๆก็ให้ความสำคัญ และก็ รักคุณ เพราะคุณใจดีแล้วก็เป็นคนดีอย่างนี้นะคะ สามสิบ พฤศจิกายน เช้าวันเสาร์ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วย สัญลักษณ์ของความรัก ความสุขสมหวัง คุณจะได้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณรัก คุณชอบ คุณอยากได้ คุณสมหวังได้แน่นอนค่ะ ด้านความรักจะได้พบคนถูกใจ ความรักก็ราบรื่นเบิกบาน เป็นวันที่เรียกว่ามีความสุขโชคดีสมหวัง นี่คือพลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจ ในการใช้ชีวิตของทุกคนนะคะ ในทุกๆวัน ขอขอบคุณทุกการติดตามที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ติชมมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ